ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ Jungle De Cafe นะ บ้านถวายนะ แต่ว่าเป็นโซน B นะ อันนี้จะเป็นโซนที่ มีเครื่องเล่นนะ นี่นะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เองนะ โซน B จุดจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วอะไรประมาณนี้ ที่สำหรับขึ้นเครื่องเล่นนะ นี่นะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะ เป็นโซนเครื่องเล่น ก็ยังไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะ มันก็ทยอยทำ ก็ยังไม่ได้ ครบ 100% นะ ไม่มีร้านอาหารมีอะไรด้วย อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโหนสลิงแล้วมีคนมาเยอะนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ วิชา วันนี้มาวันพุธนะ คนเยอะ ก็ข้างในนี้ก็จะมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟด้วยนะฮะ มีร้านอาหาร มีกาแฟ มีเครื่องเล่น
เจ็บคออ่ะ พี่นายไปชวนนีนนท์นั่งรถหรือยัง
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่อยู่ในเมืองที่สุดเลยนะสำหรับ พวก adventure พวกเครื่องเล่นอะไรพวกนี้นะเพราะปกติก็จะอยู่แถวแถว ข้างนอกนะ อันนี้ก็เดินทางไม่ยากนะ เดินทางง่ายนะ ก็จะแยกกับโซน A กับโซน B นะ โซน A ก็ ที่มีน้ำตก นะ อันนั้นก็จะเป็นโซนร้านอาหารเหมือนกันนะ ก็ยังไม่ค่อยเสร็จนะฮะ ก็ยัง ไม่เสร็จทั้งหมด ก็ทยอยไอ้นี่ก็คือนั่งเรือตรงนี้นะ
เอาบาร์บีคิวไปนั่ง
ไอ้นั่งตรงนี้ก็คือ
เอาอาหารลงไปกิน
เนี่ย barbecue boat เนี่ย150 บาท20 นาทีนะ ก็ประมาณเล่นเข้าไปในน้ำอะไรเงี้ยเอาอาหารลงไปกินได้
ตรงนี้ก็ร้านอาหาร
แล้วมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมี ตรงนู้นก็จะเป็นรีสอร์ทนะเป็นรีสอร์ทเป็นร้านอาหาร
บ้านตรงนี้เป็นอย่างไรร้านอาหาร ใช่คะเป็นร้าน
ก็จะเป็นแหล่ง เป็น จุดเช็คอิน จุดใหม่
ไปที่ไหนคะที่นี่
ก็เดินมาจากสาขาแรกนะฮะเดินมานิดเดียวอะ ก็เข้าอยู่บริเวณเดียวกันนั่นนะฮะ มันก็ทยอยทยอยทำนะฮะมันยังไม่100% เครื่องเล่นบางชนิดก็ยังไม่เสร็จ
ที่นี้สักหน่อย
นั่นนะมีคนเล่น
นั่งรถราง
รถราง นั่นไง คนเล่น วนไปตรงนี้ ละ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟ อีกหนึ่งร้านกาแฟ มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร นี่ก็เป็นโซนของเด็กๆ เป็นน้ำตก ค่ะเสน่ห์ของ jungle ก็คือต้องมีน้ำตกนะ มีน้ำตก นี่ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆหน่อย
จะถึงสิ้นเดือน
ก็ช่วงนี้นะจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะจากราคา 300 บาทนะจะเหลือ 150 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้นะทุกรายการเลยนะสำหรับเครื่องเล่นนะ สำหรับ คลิปนี้นะวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้าจะพาไปไหนกันอีกนะ ขอบคุณที่ รับชมนะ บ๊ายบาย